ลุงซอนหากะไล่งัวมาผัดสามตัวผัดผูกไว้อยู่เทิงโคกทำสว่างพุ้นมาหนาวสั้นแล้วนี่ตั้งไฟให้เอากินกาแฟซะก่อนลุงซอนต่ำจอกกันซะก่อนแม้กินเหล้าก็ยังต่ำเออ I love you หนึ่ง
I love you.
you I love you I love you ซนโอ้ยสุดยอดโอ้ยขึ้นฮอดลุงซอนปานอ้ายผมได้ดินี่โอ้อ้ายผมกับลุงยันพูดแล้ว
I love you. I love you.
ลุงยันกับแปดสิบเก้าสิบละมั้งป่านถ้าอยู่กันนะบ่ฮอดดอกอ้าวโอ้ยมีแหงเงาเงาโฆษณาให้เขาโอ้ใครเนาะกาแฟเนี่ยเนาะคั่วเข้มเนาะยังมีน้ำชาครับเดี๋ยวกำลังต้มเดี๋ยวให้ลุงซอนแก้หนาวลุงซอนได้เฮ็ดมาให้มื้อนี้จักผมจะเฮ็ดกินเป็นบ่บ่เป็นผมก็สิบดเอาอ่าถ้าเบิ่งเด้อเฮ็ดนะเด้อเดี๋ยวจะให้เบิ่ง